เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะครับว่ากันต่อเลยนะฮะ
ค่ะ
เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์กันเหรอตอนเนี้ย
ใช่ค่ะป่วนกันไปหมดเลยค่ะเปลี่ยนเพราะว่าคุณแมนการินค่ะแต่ว่าบอกเป็นเรื่องที่ดีค่ะคุณแมนการินนะคะก็หลังๆอาจจะไม่ได้รับงานทางหน้าจอนะคะแต่ว่าเขาเอาดีกับการดูสถิติจากตัวเลขเขาบอกว่าเขาไม่ใช่หมอดูนะคะเพราะว่าเขาเรียนจบสถิติตัวเลขมาค่ะเขาก็เลยเก็บข้อมูลเรื่องตัวเลขมาตลอดนะคะก็เลยมาทำนายตัวเลขโทรศัพท์ค่ะเพื่อเสริมดวงให้เหมาะกับแต่ละคนนะคะซึ่งต้องบอกว่าไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าเขาเปลี่ยนเบอร์คนดังๆมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคุณแพทณปภาคุณเกรทวรินทร์หมอก้องสรวิทย์หรือว่าคุณแหวนแหวนนะคะที่สำคัญแฟนสาวของเขาคุณเกลค่ะเปลี่ยนมาสิบครั้งแล้ว คือเรียกว่าเอาเอาเบอร์ให้ดีที่สุดอะค่ะเป็นการแบบรวมตัวเลขค่ะแล้วก็ล่าสุดเขาบอกว่าให้คำปรึกษาคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็คุณตูมตามเดอะสตาร์ไปแล้วด้วย
อืม เอาจริงไม่จริงก็เดี๋ยวคนที่ถูกพาดพิงคงออกมาบอก
<laughs> จริงค่ะเราเสียงฟังเสียงสัมภาษณ์แมนกันค่ะ
นะฮะ อืม
คือไม่ได้เปลี่ยนแนวครับจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ผมแบบว่าชอบมาตั้งแต่แบบสมัยเรียนปริญญาตรีแล้วครับที่มหิดลคือผมมาจบสถิติมหิดลมาครับแล้วก็มีการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขมานานมากแล้วคืออันนี้ผมไม่ได้เป็นเรื่องของหมอดูครับเป็นเรื่องของสถิติมากกว่าเพราะว่าอย่างเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกภาพยังไงแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงที่ใช้เบอร์โทรศัพท์แบบนี้เฮ้ยอย่าเรียกว่าหมอดูดีกว่าครับเรียกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าผู้ให้คำปรึกษาเรื่องตัวเลขดีกว่าครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะแบบแซวผมว่าแมนแมนแมนอะไรอย่างเงี้ยกันซะส่วนใหญ่ใช่ครับ
เดี๋ยวก็กลายเป็นหมอดูขึ้นมา มันยังไงมันก็ไม่ใช่สถิติหรอกฮะ
ค่ะ
มองในมุมหนึ่งใช่ไหมจอยจะเปลี่ยนไหมล่ะ
ใจใช้มานานแล้วอะค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมไบร์ทเปลี่ยนไหม
ไบรท์ก็ใช้มานานแล้วตั้งแต่มีโทรศัพท์เครื่องแรกเลยเบอร์นี้
เออผมใช้แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ใช้ไม่เห็นมีประเด็นเลย ขวัญเปลี่ยนไหม
มีอยู่สามสี่เบอร์ค่ะ
โอ้
เชิญเชิญอยากโทรเบอร์ไหนโทรเบอร์นั้นได้เลย
โอ้ มีหลายเบอร์ด้วยอะ
คือแต่บางคนเครียดนะเรื่องพวกนี้
ค่ะ
เครียดกับเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ผมเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ผมเลขสวยมากผมไม่เปลี่ยนหรอก เลขทั้งหมดไม่ซ้ำกันเลย
จากเบอร์เดียวจริงอันนี้ confirm ยืนยัน
มีครบ มี
แล้วจะสวยเหรอคะ
เอาเลขสวยไม่ซ้ำ
เออ
เลขสวยไม่ซ้ำโอเค
คือบางคนไปคิดว่าสวยต้องซ้ำผมสวยไม่ซ้ำหาได้ง่ายๆไหม
ใช่ โอ้ยไม่เลือกด้วย
เออ
เอา ไปดูเรื่องอะไรนาทีทองสาวประเภทสองแล้วเนี่ย
ใช่แล้วค่ะเป็นว่านาทีทองของน้องเบลกับน้องปอยค่ะ
อืม
เริ่มจากคนแรกก่อนนะคะน้องเบลน้องเบลนันทิตานักร้องสองเสียงจาก
ใครเอ่ย
Got Talent นะคะ
อ๋อจำได้
ใช่เขาเพิ่งปล่อยซิงเกิลมานะคะที่ดังมากๆเลยกับเพลงเสียงที่เปลี่ยนนะคะตอนนี้ค่ะมีอัลบั้มชุดแรกแล้วนะคะกับเบลนันทิตาค่ะก็มีเพลงที่กำลังติดชาร์ตอยู่อันนี้คือฮิตไปนานแล้วนะคะตอนนี้มีเพลงใหม่คือเพลง Paradise เพลงรักคนรอแล้วก็อีกกว่าเจ็ดเพลงในอัลบั้มค่ะที่ได้ยินแล้วต้องร้องอ๋อเลยทีเดียวค่ะ อ่ะฟังเสียงน้องเบลนะคะ
สุขใจแค่ไหน ใจแค่ไหนเมื่อเวลานี้ฉันมีเธอฉันมีเธอ ความจริง
อ๋อก็สลับชายหญิงเลยอ่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอ ทั้งหมดเลยเหรอ เพลงทั้งหมดเลย
ใช่
นี่ฮะ
เพลงเขาฮิตมากเลยนะคะใช
เพลงนี้ดัง
่ อ่ะมาถึงอีกหนึ่งสาวไหมคะคนโปรดพี่ยุทธเลยน้องปอยตีชดา
อ้าวเชิญเลย ใครเหรอ อ๋อมีอะไรกันล่ะน่ะ
โอ้ยตั้ง เขาบอกว่าเขาถ่ายแบบนะคะที่บอกว่าเซ็กซี่ที่สุดในชีวิตแล้วเพราะเขาบอกว่าแฟชั่นเซ็ตนี้เนี่ยแทบจะไม่ใส่อะไรเลยแต่ว่าเชื่อใจฝีมือในการถ่ายของพี่ใหญ่อำมาตย์มากๆเลยนะคะเป็นช่างภาพมือต้นๆของเมืองไทยเลยค่ะและที่สำคัญตอนถ่ายเนี่ยก็มีแฟนหนุ่มคุณเอ็มพีรพงษ์เนี่ยไปเฝ้าอยู่ไม่ห่างเลยค่ะเป็นไงบ้างสวยไหมอะ
ไหน
สวยนะ
สวยนะดูดิเซ็กซี่มากบอกว่าแบบเซ็กซี่ที่สุดแล้ว
อืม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 
นี่ละค่ะใน Image ค่ะ
อ่ะพอละพอละ มาว่ากันต่อ ต้นตำรับเจ้าพ่อทอล์กโชว์อีกคนหนึ่ง
ค่ะอาจารย์จตุพลชมพูนิชค่ะก็ห่างหายจากทอล์กโชว์ไปหลายปีนะคะ
อืม ก็อยู่ในตีสิบทุกวันอังคารนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจัดทอล์กโชว์ใหญ่ๆเนี่ยจะห่างหายไปหลาย้ปีปีนี้เขาจัดแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะร่วมกับอาเป็ดเชิญยิ้มค่ะเขาบอกร้องเล่นเต้นเล่นละครมีหมดเลยนะคะแล้วก็นักแสดงรับเชิญมากมายนี่เลยค่ะจากก่อนบ่ายนะคะนำทีมมาไม่ว่าจะเป็นอาเป็ดอาโนตอาเดอนะคะมีคุณตั๊กสิริพรแล้วก็มาจากตีสิบก็มีด้วยนะคะคุณครูอ้วนมณีนุชแล้วก็พี่ปุ๋ยตีสิบด้วยค่ะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นน้ำจิ้มให้ดูค่ะว่าโชว์เขาเต็มที่มากๆนะคะก็จะมีสามรอบค่ะวันเสาร์ที่สิบห้าและอาทิตย์ที่สิบหกที่เมืองทองธานีค่ะก็จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
โอ ไหนฟังเสียงหน่อยสิ
ค่ะ
ครับไปดูความสดบทความเก๋าครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับแม่ยั่วเมืองของเรา ก็คือครูอ้วน โอ้โหเขามีทีเด็ดมากๆแล้วครูอ้วนมาเจอกับ อีเขียวของเราก็คือคุณตั๊กสิริพร
ครับ
มันจะอะไรจะเกิดขึ้นและโดยสำคัญที่สุดขอบคุณมากๆอย่างสูงเลยครับเซอร์ไพรส์ผมว่าเป็น big surprise โดยคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศ เขาไม่ทำอะไรเขาไม่ยืนปากแหลมเฉยๆหรือเปล่า หรือเขาจะมาแอะแฮ อันนี้น่าสนใจ
นี่ฮะน่าดูนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาเวทีใหญ่ๆนานๆสักครั้งหนึ่งอย่างนี้น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเอ๊ะคืนนี้เรื่องใหม่แล้วเหรอ
ใช่แล้วค่ะหงสะบัดลายนี่น่าดูมากๆเลยค่ะจากค่าย้ที
โอ
วี ซี นะคะก็นำโดยคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณคุณอาร์ตพศุตม์แล้วก็พี่ป๋อณัฐวุฒิของเราค่ะก็เรื่องนี้ดูซีวิวสวยมากค่ะเขาได้ไปถ่ายทำที่ประเทศฝรั่งเศสกว่าครึ่งเดือนเลยนะคะก็จะเอามุมสวยๆจากฝรั่งเศสซึ่งตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นภาพหวานๆนะคะระหว่างคุณอาร์ตกับคุณเจนนี่ค่ะซึ่งเรื่องราวเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวทั้งบูแอคชั่นโรแมนติกดราม่าเลยค่ะก็ติดตามได้ทุกวันจันทร์อังคารค่ะ
อืมอืมอืม อืมณัฐวุฒิสกิจใจเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
อืม และคุณอาร์ตพศุตม์นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของนักการเมืองด้วย น่าดูมาก
นี่ดูตบดูตบอ่ะ
อ่ามี
และวันนี้เราปิดท้ายนะฮะ จอยขวัญฟังเรื่องนี้
อืม
ขณะนี้เด็กที่เกิดที่กำแพงเพชรชื่อแก้วกันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ คือนอกจากจะเป็นเพราะว่าคุณแก้วเนี่ยเป็นฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิกของเราแล้วเนี่ยนะคะ น้องๆเนี่ยคลอดในมหาวันมหามงคลปีนี้ สิบสอง สิงหาคมเนี่ยเก้าคนด้วยกันที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรคุณพ่อคุณแม่พร้อมใจกันตั้งชื่อมีคำว่าแก้วทั้งสิ้น
อืม
น้องลูกแก้ว น้องแก้วตา แล้วก็น้องกิ่งแก้วอย่างนี้เป็นต้น
ก็ขอให้น้องทุกคนเป็นนักสู้เหมือนพี่แก้วด้วยแล้วกัน
นี่
ค่ะ
ค่ะ
มีอยู่คนหนึ่งคุณแม่อาเครือวัน
เครือวันร่วมรั่ว
นะฮะกำลังดูกับพ่อเลยนะฮะ
ใช่ เจ็บท้องขึ้นมาตอนตี
อ๋อ
คือพ่อก็บอกรอก่อน
สอง
โอ๊ย
รอก่อน
ให้ให้จบก่อน
นะ แม่ก็เชียร์แก้วเดี๋ยวพ่อก็เชียร์แก้วแต่สุดท้ายไม่ได้ดู
เออ
อ๋อ
เอาภรรยาขึ้นรถไปคลอด
ค่ะ
ค่ะ
พอคลอดอูแวปุ๊บแก้วชนะ
แก้ว เลยตั้งชื่อว่าน้องลูกแก้ว
อ๋อ อ๋อ
อ่า ค่ะ